เดี๋ยวมากไล่กัน เบิ่ง <laughs> มักแตงนะ <laughs> อืมเดี๋ยวมากไล่เยอะทุกคน เราจะขอนกันเป็นธง หมากใส่ธงหนึ่ง ผักใส่ธงหนึ่ง นี่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป่องปลายเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสมอีกสิ่งเก่าสิ่งเคยพี่น้องมาพี่น้องมื้อนี้บ่าวสมพาพี่น้องมาเลาะให้พี่น้อง <laughs> มาเลาะให้เขาเนาะ นี่พี่น้องนี่คือเส้นทางไปให้ของเฮาเนาะทุกคนเนาะ นี่ ติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวสมเลยเนาะทุกคนเนาะ บ่าวสมก็บ่ได้มาโดนโดนตั้งแต่ซักเขาให้พุ่นแหละเนาะทุกคนเนาะ ตั้งแต่ซักเขาให้ผลบ่าวสมก็บ่มาเลยเดี๋ยวนี้เขาก็ สิย้ายซ้ำใดเขาก็ยังบ่ฮู้เนาะไปเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศคือจิเหมาะอยู่เบิ่งนี่นะ ขอแต่บ่ต้องให้ฝนตกแล้วก็พอเนาะทุกคนเนาะ ไก่จะฮอดแล้วทุกคน เนี่ยอยู่เทิงหั่นแหละ ผู้ใดเคยเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็คือสิฮู้แหล้วเนาะ สภาพ บรรยากาศเป็นแบบใดเนาะ มาอยู่กับธรรมศาสตร์อยู่กับไร่กับสวนที่ เราเคยเฮ็ดมาแต่น้อยพ่อแม่พาเฮ็ด ก็คือว่าอิ่มอกอิ่มใจเนาะทุกคนเนาะ อิ่มอกอิ่มใจ ผู้ที่บ่เคยเฮ็ด บ่เคยตากแดดตากฝน อยู่เย็นกินสบาย เนาะพ่อแม่มีให้ มาแต่ก่อนแล้วก็คือสิ มาบ่ได้เนาะ เออ คือสิคิดอยากสุดแล้วสิมาตากแดดแบบนี้เนาะ แต่ละสำสำหรับเฮาสำหรับบ่าวสมแท้ สบายเนาะทุกคนเนาะ เคยนี่ พอแล้วทุกคน ไล่เจ้าอยู่เนาะ ทางนี้ยังบ่แม่นของเฮาทุกคน นี่ ของเฮาเห็นตูบหน่อยๆอยู่พุ่นแหละทุกคนเนาะ นี่ โอ้ไห้แม่เฒ่าบ่มี บ่มีอ้อยข้าวฟางเต้เนาะ สิมีมักแตงอยู่บ่สิมีอ้อยอยู่บ่เนาะทุกคนเนาะให้แม่เฒ่าเนาะ <coughs> หลานสาวสองคนก็ยังบ่มาปานนี้เนาะ ฝ่าแดดทุกคน ฝ่าแดดจัดเลย นี่ หอดให้ไม่เท่าแล้วทุกคน นี่ นี่ เอ๊ะตั้งเขตนี้ไปแล้วของไม่เท่าเนาะ เออนี่มักนำมักอึเนาะ จังหน่อยให้ไปพักอยู่เที่ยงก่อนเนาะ ไปพักอยู่เที่ยงให้ พักอยู่ตูบให้จังหน่อยแล้วก็ค่อย ไปสอกเก็บผักเนาะทุกคนเนาะ เก็บผัก โอ้ฝักผลก็มี อ้าวโธ่ แดดฮ้อนขนาดทุกคน ฮ้อนจิ๊บเลยแดดเนี่ย นี่นี่คือตูบให้ไม่เท่า ฮ้อนแล้ว เอาทุกคน จักหน่อยบ่าวสมพักผ่อนจักหน่อยจึงพาพี่น้องไปเก็บผักพร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน หลานสาวสองคนกำลังมาเนาะ กำลัง ย่างมา เข้าไปอาบน้ำเนาะ นี่ โอ้ถามบักดน อ่า นี่พากันอาบน้ำเบิ่งเถอะทุกคน อ่าเถอะ ห่อนพักผ่อนหน่อยนึงกับสอกเก็บผัก ทุกคนอันนี้คือตูบ แม่เฒ่าเฮ็ดเองนะทุกคน แม่เฒ่าได้บ่แม่นพ่อเฒ่าได้เนาะทุกคน นี่ อ้าความห่อนแดด ยกน้ำตะกี้มาป้าไปถึงไอ้หน่อยหน่อยเนาะ ขึ้นมาห่อนๆเนี่ยมาอาบอยู่ถึง นี่ อ่าผู้หนึงซื้อยาย่าผู้หนึงซื้อหน่อย เนาะ <laughs> มาทุกคน เราสิเริ่มไปเก็บผักกันทุกคนเนาะ เราสิไปเบิ้งไปสอกเบิ้งว่าผักก็สิมีลายอยู่บ่เนาะเฮามามื้อนี้สิกลุ่มค้าอยู่บ่เนาะทุกคนเนาะ นี่ข้าวบางอันก็ออกห่วงแล้วทุกคนนี่ นี่ทางลมพล ทางลมพลมีผักลายอยู่ นี่นี่นี่ นี่เห็นหมากมั้ยล่ะทุกคน นี่นี่นี่ นี่ หมากมัน แม่นั่นมีมากทุกคน เห็นบ่เห็นบ่ นี่ นี่นี่มีมาก นี่ นี่ทุกคน นี่ นี่ทุกคน มีหมากลายอยู่ แต่ยอดมันไม่ค่อยมีเนาะ เก็บเอาหมากมันนี่แหละแสบ <coughs> มียอดมันพองามเยอะทุกคนนี่ นี่ ปีกายปีก้อนบ่าวสมเคย เคยมากินข้าวเนาะ บ่แม่นว่าเคยมากินข้าวแหละเคยมาท้ายเวลากินข้าวสวย อยู่เที่ยงไห้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คลิปเก่าๆเนาะผู้ใดเคย ติดตามก็คือสิเห็นบ่าวสมเนาะ พาภรรยาเมีย มากินข้าวเนาะ เก็บผักนี่แหละเก็บผักแล้วก็ตำแจ่ว แกงผักกินอยู่เที่ยงไห้โอ้ความคักพี่น้องบรรยากาศ แล้วก็แซ่บเนาะ โคตรแซ่บอีหลีทุกคนกินแกงผักอยู่เที่ยงไฮ่นี่นะ กินกับธรรมชาติเนี่ยบ่คือกินอยู่อยู่บ้านเนาะอยู่บ้านอยู่เฮือนนี่เฮากินซีนก็ยังกินบ่แซ่บ อันมาไฮ่มาสวนนี่นะมาแกงผักกินมัน ทั้งนี้มาแซ่บกันแกเนาะทุกคน มันเป็นย้อนหยังมันเป็นแบบใดมันคือว่า รู้สึกแบบนั้นนะทุกคนเนาะ ผู้ใดเข้าใจ ผู้ใดเคยกินแหละผู้ใดเข้าใจก็อธิบายให้บ่าวสม ให้เข้าใจได้ให้ฟังให้หูได้เนาะทุกคนเนาะ บ่เชื่อลองเบิ่งโลดทุกคน มาป่ามาภูแล้วก็มาอยู่กับธรรมชาตินี่กินข้าวกินน้ำนี่ บ่ต้องว่ากินซีนะกินผักนี่ก็ยังแซ่บนะทุกคน เนาะ มาอยู่กับธรรมชาติมาตั้งคักทุกคนเลย มันคืออยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะ ไหนไล่เกิน เอ๊ะ <laughs> หือ อะไรยังได้ซ้ำนี่ มาทุกคนเอามาเบิ้ง มาเก็บผักมื้อนี้เขาจะได้มายังได้ทุกคนเอ้ย ฮ้อน เข้าเลย เฮ้ย เล่นลุบๆบ่มีหมักแตงเนาะไม่เฒ่าบ่ปลูกหมักแตงเนาะ อ้อยก็ฟางก็บ่มี อยากกินน้ำก็บ่มีอันกิน เบิ่งย่าย่า อ่า เบิ่งหน่อยเดี๋ยวมากไล่กัน เบิ่ง <laughs> มักแตงนะ <laughs> อืมเดี๋ยวมากไล่เยอะทุกคน อ่าจะขอนกันเป็นธง หมากใส่ธงหนึ่ง ผักใส่ธงหนึ่ง นี่ เดือดร้อนทุกคนเลย นี่ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ ผลงานที่เราเก็บมานี่ ก็ได้หลายพอสมควรเนาะนี่อยู่ทงนี่ก็มี เนาะทุกคนเนาะ ของร้านสาวสองคนเก็บ พอสมเก็บก็ได้หลายนิดนึง